เอาจริงๆสำหรับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ ในการมา ทุกครั้งที่มาเนี่ยเราก็จะพบกับอากาศที่เย็น ความเงียบสงบ นะแล้วก็ความเป็นส่วนตัว สถานที่ท่องเที่ยวผมว่าอาจจะไม่ได้แบบมีเยอะมากหรือว่ามันอาจจะอยู่ห่างไกล ซึ่งส่วนตัวเวลาเข้าพักก็จะอยู่ณที่จุดกางเต็นท์แล้วก็เล่นอุปกรณ์ที่เรามี ส่วนโซนกางเต็นท์เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์มีทุกเครือข่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็น AIS True หรือว่า DTAC เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลว่าเข้ามาแล้วจะไม่มีสัญญาณหรือไม่มีโทรศัพท์เล่น โอเคอยู่ครับที่นี่ แล้วก็ครั้งนี้ผมนำเต็นท์ห้องน้ำมาใหม่ เพราะเนื่องจากเต็นท์เดิมเนี่ยมันเล็กแคบเหลือเกิน พอของอุปกรณ์เข้าไปใส่แล้วมันก็อึดอัดคับแคบเกินไปพลิกตัวไม่ได้ ก็เลยนำตัวใหม่เข้ามา ก็เดี๋ยวต้องมาลองกางดูครับ ใช่เหรอวะ อ๋อมันเกี่ยวมุมเดียว ทำไมมุมไม่เห็นมีที่เกี่ยว เกี่ยวตรงนี้ละมั้ง เนี่ย
บัง อ๋อ
แต่เดี๋ยวเราขึ้นเลย
ใหญ่มากเข้าไปแบบโห มันพี่บอยนี่สูงเท่าไหร่นะ
1.80 เมตรอันนี้สูง2 เมตร 5 เซน
อ๋อ สูง 2 เมตร
แล้วกว้าง
5 เซน
คูณยาว1.55 เมตรคูณ1.55 เมตร
อืม ใหญ่มาก
โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อะไรคะ
มาร์ชเมลโล่
โอ้มันอยู่ๆอย่างนี้อ่ะเออหือไง เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย อ๋อเราเอาไปปิ้งบนนี้เหรอคะ งั้นปิ้งอะไรอยู่ กุ้งเผา
กุ้งกับอะไรอ่ะ หมูอะไรนะ
หมูเทปันยากิ โอ้โหโอ้โหเทปันยากิ เป็นไงเหยๆอ่ะ มัสเมโล่
อร่อย
อร่อย เยิ้มยังไง
แป๊บนะ
โอ้โห ยุ่นยุ่นเลย น้องอินชอบเลยอย่างงี้ เออหืออร่อย สวยด้วยฮะ ยุ่นยุ่น ตอนนี้อุณหภูมิ ที่ทำได้คือ 33.7 พอป่ะ เดี๋ยวจะร้อนเกินนะ แต่ถ้าออนเซ็นก็ต้อง 40 นะ 34 บรรยากาศช่วง 10 โมงเช้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกเกือบทั้งคืนเลย นอนเย็นชุ่มฉ่ำทั้งคืนเลย นี่แดดเริ่มออกแล้วครับ เมื่อเช้าก็ยังฝนตกอยู่ปล่อยๆนะฮะ เบาบาง วันนี้ก็ดูเงียบเหงาอยู่ ไม่ถึงกับเหมาลานแต่ก็คนมาน้อยอยู่ นี่กำลัง เริ่ม กินอาหารเช้า <laughs> หลังจากฝนตกก็เลยทุกคนพร้อมใจกันตื่นสายหมดเลย <laughs> แป๊ว โอเค เดี๋ยววันนี้ พาเดิน ชม ตัวอุทยานรอบๆนะครับ ดูผบ.ทำอะไร เหลืออีกหนึ่งเมนู ปลาข้าวสารทอดกรอบ
อืม
เหลืออีกหนึ่งเมนู
ได้ไปกินข้าวเลย เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วก็แป๊บเดียวก็เสร็จละ
แป๊บเดียวเสร็จ
อืม
โหหอมมากอ่ะ
แต่ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะอ่ะ
เปลือง
เปลืองใช่เพราะทอดน้ำมันครั้งเดียวทิ้ง
โอ้ดูลมพัด เมื่อคืนฝนตกเกือบทั้งคืน
อ๋อนี่ท้องฟ้าแจ่มใส
ท้องฟ้าแจ่มใส แต่เมื่อเช้าก็มีฝนปล่อยๆนะ มีอะไรบ้างเมนู มีไข่เจียว กับ หมูผัดพริกขิง หมูสับผัดพริกขิง ข้าวต้ม ไม่มีข้าวสวยเหลืออยู่นะเมื่อวานกินไม่หมด แค่นี้ก็ ฟินแล้วครับใช่ไหม <laughs> เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ ไม่ไหว เย็นมาก นี่ผบ.ทำ ข้าวโพดปิ้ง แล้วเดี๋ยว เอามาคลุกเนย หอมเชียวเมื่อคืนก็กินอยู่อย่างนี้ โอเคอยู่นะเมนูง่ายๆแต่แบบ อร่อยอยู่ ส่วนนู่น ทำอะไร หลับ บรรยากาศวันนี้ก็แบบโอ้โห เย็นนะลมพัดสบายเลยดู เมนูอะไรเอ่ย
กะหล่ำปีทอดน้ำปลา
โอ้โหหอมเลยหอมมาก
หอมไหม เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
ใช่
แล้วนี่ อะไรโอ้
อ๋อ จะทำกุ้งผัดผงกะหรี่
กุ้งผัดผงกะหรี่
ใช่
โอ้
เดี๋ยวลองมาดูซิว่าหน้าตามันน่ากินแค่ไหน
นี่กุ้งแล้วนี่อะไรหอมญี่ปุ่น
หอม หอมหอมหัวใหญ่แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่น
หอมต้นหอมญี่ปุ่น
ใช่
หั่นอย่างนี้เหรอ
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
หมดความเป็นต้นหอมญี่ปุ่นเลยแล้วนี่คือ
ไข่
ไข่กับผัดกับผงกะหรี่
ผงกะหรี่แล้วก็นม
ตาระเบิดไขว้เอ้ยไม่ใช่ตาอะไรวะปืนไขว้
อือหือ
ใส่นี่ลงไปผสมนมด้วย
นมใช่
อันนี้ใส่นี่ด้วยเปล่า
ยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวค่อยใส่
เอเขาเรียกอะไรนะ
น้ำมัน
น้ำมันอ่ะ หยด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 มันแดงๆน้ำมันพริกเผาไม่มีเอาใส่ไอ้นี่ก็น้ำมันพริกเผาเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ทีหลังซื้อของไทยก็พอ
อันนี้ของญี่ปุ่นใช่ไหม
เออ มันไม่ค่อยแซ่บเท่าของไทย เพิ่มความแดงๆหน่อยฮะ
อ่าฮะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวจะทำละ เดี๋ยวขอ
เมนู กุ้งผัดผงกะหรี่
ใช่
เริ่มจากใส่กระเทียม
เจียวกระเทียมลงไปหน่อย
อืม
เจียวให้มันหอม
อืม หอมแล้วอ่ะ
หอมยัง
หอมแล้ว
ร้อนมันเหลืองหน่อยๆแล้วก็
อ๋อโอเค
ใส่กุ้งลงไป
ใส่กุ้งลงไป กุ้งตัวใหญ่มาก
อืม ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก กุ้งแชบ๊วยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โห
แล้วก็ผ่าหลัง
ดูเด็กดูตัวเลยโอ้โหแล้วผ่าหลังใช่ไหม
ใช่
อืม
รอให้มันสุกหน่อย
เปิดไฟระดับเท่านี้ใช่ป่ะ
ก็เปิดไฟแรงสุดของแก๊สแล้วนะ
โอ้โหไฟแก๊สจะหมด ก็ดูเบาจัง
<laughs> เออสงสัยแก๊สจะหมดมั้ง
เออใช้หมดไป นี่เพิ่งกระป๋องแรกนี่หว่า
ใช่ใช่ จะทำเสร็จก่อนหมดไหมพี่บอยว่า
ใส่ไม่ทันว่ะ กลิ่นหอมมาเลย
ทอดทอดก่อน มันจะได้หอมหอม
อืม
ไม่ต้องคนบ่อยๆ ก็ให้มัน รอมันสุกหน่อย แล้วก็ค่อยพลิกสักทีหนึ่ง
อันนี้คือเสร็จแล้ว
กะหล่ำปีทอดน้ำปลาเสร็จละ
หอมหอมอีกเมนูหนึ่ง
อ่ะ นี่เรา
โอ้ ย
ทอดกุ้งสวยไหม
กุ้งนี่ตัวใหญ่มาก
ใช่ใช่
ไหนตักมาดูสักตัวนึง โอ้ยเชื่อกับมือ
ก็
อือหือ ใหญ่มาก
ไซส์15 16ตัวโลมั้ง
อืม โอ้ยหอมมากอ่ะ
ทอดกุ้งให้มันสุกหน่อย
อือหือ กลิ่น เหลือรับประทาน หันไปดูอีกทีไอ้ตูดทำอะไรไอ้ตูดนอน รอกินอย่างเดียว แล้วข้าวเหรอข้าวเสร็จยัง
ข้าวเสร็จแล้ว
อ๋อข้าวสุกแล้วเนาะ ขึ้นไฟเขียวแล้ว โอ้โห
อ่ะ แล้วก็
แล้วก็อะไรเอ่ย ไหนต่อ
อืมจะใส่หัวหอมนะเพราะว่าชอบหัวหอมนิ่ม
อ๋อหอมใหญ่เนาะ
ๆใช่ ชอบหัวหอมนิ่มๆก็เลยใส่ก่อนบางคนอาจจะชอบกรอบๆแล้วแต่ความชอบนะ
ใช่ใช่ หืม
ก็แบบ
นี่มันจานใหญ่มากเลย
<laughs> เป็นคนทำอะไรน้อยๆกะไม่เป็น
โอ้โห แล้วก็ใส่
ใส่ไข่ใส่ผงกะหรี่
ไข่นี่ตีกี่ใบเนี่ยทำไมดูเยอะจังเนี่ย
3 ใบละมั้ง
โอ้โหกลิ่นมาครับ กลิ่นผงกะหรี่ โอ้โหหอมมาก
ไม่รู้ว่าใส่ นมเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อใส่นมสดด้วย
ใช่ใช่
โอ้เยอะไปว่ะดูน้ำมันเยอะแต่มันต้องเหือดแห้งบ้างนะ
มันใช่ใช่เดี๋ยวมันต้องแห้งไง
อือหือ
ไข่ออกมาน้อยไปจริงๆต้องมีไข่เป็ดด้วยอีกหนึ่งฟองลืมเอาไข่เป็ดมา
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกไข่ไก่ก็ได้
ถ้าไข่เป็ดด้วยสีมันจะสวยกว่านี้ไง
โหหอมอ่ะ หอมมากเวอร์
พริกเท่าที่มีก็ใส่มาหน่อยนึงเพิ่มความเผ็ดนิดนึงพอเดี๋ยวเผ็ดเกิน
อืม อือหือ
ไม่ได้ใส่ตอนแรกเพราะว่าเดี๋ยวมันดำ
ทานข้าวด้วยกันนะครับ อืม ข้าวสวยหอมๆร้อนๆเลยโอ้โห
อืมหุงข้าว
กุ้งผัดผงกะหรี่กับ
อะไรอ่ะ
กะหล่ำปีทอดน้ำปลาเออโอ้โห
<laughs> ทอดน้ำปลา
น่ากินจริงๆอุ้ย
แมงวันมา
เจอ กุ้งมา
อืมน่ากินไหม
น่ากินมาก
น่ากินอ่ะตักกินเลยค่ะ
ตักกินเลย อุ้ย เป็ดป่า
ตัวเดียวมันก็เหงาสิ
เป็ดป่าเป็ดป่า
สวยนะ
อืมเป็ดมันสวย
น่าจับเลี้ยง
<laughs>
ตัวผู้ตัวเมีย
ไม่รู้ว่ะ
ดูเดินตุกติกเชียว ตัวเมีย
สวยนะเป็ด โอ้
มีตัวเดียวเองมันต้องเหงาแน่เลยอ่ะ มีหน่อไม้ด้วยนะอยากกินหน่อไม้หรือเปล่า
บรรยากาศเย็นมากเลย
เอาเก็บของป่ากิน
เย็นไหมสิ
เนี่ยมันก็มีทางเข้าไปทางนี้
ใช่ต้องมีทางเข้า
เนี่ยเห็นว่าเขาก็มีเดินไปได้เหมือนกัน
แล้วเราจะเข้าไปปะ
เดินไปได้เดินไปได้เพราะว่ามีป้ายอยู่เหมือนกัน
แล้วตรงนู้นมันบอกทางเข้าไปทางนู้น
ทางเข้าทางนู้นแต่ทางนู้นก็มีป้าย
เหรอแต่ดูทางนี้น่าจะไปน่าไปกว่า
เห็นป่ะ
มันไปทะลุตรงที่เราเคยกางเต็นท์ตรงนู้นเปล่าวะที่คนโผล่มา
อ๋อเออเอ้ยใช่ว่ะ โอ้สวยสวยสวยสุดสวย สวยสวยสวย ถ้าจริงๆถ้ามีเวลาเราควรจะเดินรอบบ่อนะพี่บอย
ใช่
นี่ เป็นโครงสร้างที่ซับซ้อน และเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจึงมี
และพฤติกรรมอันน่าทึ่งของธรรมชาติ จะปรากฏให้ท่านเห็นและเรียนรู้ภายใต้ผืนป่าแห่งนี้ และเราก็กำลังจะเดินเข้าไปในผืนป่าแห่งนั้น มันมีอะไรเอ่ย โอ้ เห็ดช่างน่ารักเหลือเกิน ตามพื้นนี่เป็นแบบเป็นมอสเลยนะ เป็นมอสขึ้นตามพื้นเลย อันนี้สิเรียกว่าป่าจริงๆเลยนะสิ เพิ่งเคยเดินเลยใช่ไหม ไอ้คราวที่แล้วญี่ปุ่นมันเป็นสวนสาธารณะแต่มันทำได้เหมือนป่ามากเลยแต่อันนี้ป่าของจริงเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ต้นอะไร
ยวงไม้พื้นเก่าแก่ของไทย
จวงไม้พื้นเก่าแก่ของไทย ต้นไม้ใหญ่ เบื้องหน้าท่านคือต้นเทพทาโร่อ๋อ นี่มันคือต้นเทพทาโร่เหรอเนี่ย โอ้ สวัสดีต้นเทพทาโร่ โอ้ no ใหญ่จริงๆเลยนะเนี่ย เขาบอกที่นี่เวลาช่วงหน้าฝนก็ฝนตกหนักมาก มันชื้นมากป่ะคะ
เหนื่อยค่ะ
station ที่8นะครับ นี่มันแหล่งต้นน้ำไหมหมี มันคือแหล่งต้นน้ำไง
มันอาจจะเกินก็ได้นะ
มีขนเป็ดตัวนั้นด้วย ขนเป็ด เล่นสมดแรงกันนะเนี่ย <laughs> มิวสิกฝึกเดินป่าไว้เดี๋ยววันข้างหน้าพาไปเดินป่า
แต่น้ำแบบนี้กินไม่ได้นะ
แต่แหล่งต้นน้ำมันน่าจะได้อยู่นะ
อุ้ยแต่มันน้ำนิ่งไง ไข้มาเลเรีย
เหรอ ต้นไม้ช่วยป้องกันดินพังได้จริงหรือ นี่ ต้นนี้ไง ช่วยพยุงหน้าดินไม่ให้ สไลด์ลงมา โอ้ ต้นใหญ่จริงๆ เดินต่อ เจอขี้ช้างเลยเหรอ ไหนวะ
ช้างมันเดินมาถึงนี่
เช็ด ใหญ่ขนาดนี้เหรอ อุ้ย มีสิ่งลองดมดิ มีกลิ่นยังไงวะ มันก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะ
มันนานแล้วมั้ง
แล้วมันทำไมไม่เห็น มีหนอนมีอะไรเลยวะ
ต้นไม้ ไม่รู้อ่ะข้ามไป
ต้นไม้หักเลยปะ
ไม่มีนะ
เออ ขี้ช้างเขาถึงบอกว่าติดป้ายไว้ระวังช้างป่า จุดชมวิวภูค้อนะครับ ไหน โอ้โห โอ้โห ให้พวกเรามองไปข้างหน้านะครับ แล้วพูดพร้อมกันว่า วิวสันสันสัน โอ้หายเหนื่อยเลย ฮะ ไปขึ้นบันไดขึ้นไปดูข้างบนปะ
ไม่เขาบอกว่าห้าม
อะไร โอ้วิวสวยมากเลย หายเหนื่อยเลยนะสิ เห็นไหมคุ้มไหม หมอบอนั่งพักเหนื่อย
เหนื่อยมาก แล้วบอกว่าจะชวนไปภูกระดึง
ไม่ไหลหยุดเลย
ยังไม่ไหลหยุดเหรอ มันต้องกดค้างไว้มั้ง
เหรอ
โดนทาก ดูดเลือด ตอนไปศึกษาธรรมชาติในป่า มันต้องใส่รองเท้าผ้าใบ
ค่ะ
สองข้างเลยโอ้โห